สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำยังไงให้ Minecraft ในมือถือแม่งเหมือนกับในคอมนะครับ <coughs> ซึ่ง <coughs> พอกดเข้ามาแล้วคุณก็จะเห็นแบบนี้ใช่ไหมครับ <coughs> ให้กดไปที่รูปฟันเฟืองที่อยู่ด้านบนนี้เลยนะครับ แล้วก็กดคำว่าการตั้งค่าเกม แล้วก็โจมตีผมขอปิดไว้นะครับ กดไปที่ เสียงจะปรับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตามใจคุณแล้วก็ความสว่างเหมือนกันนะครับ แต่ผมจะปรับให้สุดเลย ปรับให้สุดแบบมันก็จะน่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมปรับประมาณนี้ก็พอ หลังจากนั้นก็ให้กดเข้าไปคำว่าควบคุมนะครับ แล้วก็ให้เลือกอันที่เป็นอันนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้กดคำว่า เอาแล้วก็ให้กดคำนี้นะครับ โหมดเป้าเล็ง กดเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็กดคำว่าขั้นสูงนะครับ <coughs> หมายถึงแบบแค่นี้คุณก็จะได้แบบ แค่นี้คุณก็จะได้เป็นเหมือนในคอมแล้วนะครับ แล้วก็กดต่อไป ถ้าคุณนั้นอยากปรับให้มันดีขึ้น พอดีผมใช้โทรศัพท์แม่ แล้วก็ <coughs> อันนี้ปรับด้วยตนเองเลยนะครับ ผมจะปรับเป็นไกลสุด ส่วนอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นหมอกหนานะครับ ส่วนอันนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นต้นไม้เหลี่ยม อันนี้ผมจะเปิดการสั่นไว้ด้วย ซึ่งให้คุณกดเข้าขั้นสูงแล้วก็กดการสั่นนะครับ การสั่นนี้จะทำให้คุณนั้นเหมือนในคอมเองนะครับ ตรงนี้ผมก็เปิดไว้ด้วยดีกว่า เดี๋ยวหลังจากนั้นผมก็จะกดคำนี้ นั่นก็คือถ้าคุณกดคำนี้เพื่อนจะไม่สามารถเข้าตามคุณได้ นั่นก็คือปิดการอนุญาตให้ติดตาม แบบไม่ให้เพื่อนเข้าแมปเราได้ครับ ที่แมปกับที่แมปที่เรากำลังเล่นอยู่ เพราะฉะนั้นผมเลือกเป็นอันนี้ดีกว่านะครับ ถ้าใครแบบไม่อยากให้เพื่อนมารบกวนก็ปิดไว้นะครับ แต่ถ้าใครคิดที่จะให้เพื่อนมาเล่นแต่ว่ากดปิดอยู่ก็ <coughs> ผมมีวิธีนั้นนั่นก็คือ <coughs> พอคุณกดปิดอนุญาตติดตามแล้วใช่ไหมครับ ให้คุณกดกากบาทแล้วก็ <coughs> กดเข้าไปที่แมปที่คุณต้องการเลยนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็นแมปนี้นะครับ สกิเกมเปิดไมค์นี่ตั้งเล่นเปิดไมค์นะครับผมจะลอง <coughs> เอาเป็นแบบนี้ดูนะครับ กูคืนก่อน ออนไลน์ประมาณ6คน แต่การปรับให้เล่นได้ 40 คนมันไม่มีนะครับ มันทำไม่ได้ นี่วิธีการทำนั่นก็คือกดไปที่ <coughs> รูปบ้านที่มีคนบวกนะครับ รูปบ้านตรงนี้นะครับ ให้กดเข้าไป หลังจากนั้นก็กดคำว่าเชิญเพื่อน กดคำนี้นะครับ นี่ กดเข้าไป หลังจากนั้นก็กดคำนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนั้นชวนเพื่อนมาแล้วครับ เวลาที่กดไม่อนุญาตให้ติดตามนะครับ <coughs> ใครที่ไม่อยากให้เพื่อนรบกวน แต่บางทีอยากให้เพื่อนมาเล่น ทั้งที่ปิดการอนุญาตติดตามไว้ ก็สามารถกดเชิญเพื่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมนั้นกดอนุญาตติดตามน่าจะดีกว่า บ๊ายบายครับ